ก็ยังดีใจว่าก็ยังยังกล้าเล่นได้บ้างแต่ประสบการณ์แพ้ของทีมสุพรีมเขา เกมนี้เด็กเราตื่นเต้นครับเพราะเป็นเด็กใหม่ขึ้นมาไม่เคยผ่านลีกมาก่อนเลย ทุกคนเล่นแล้วก็ก็ยังดีใจว่าก็ยังยังกล้าเล่นได้บ้างแต่ประสบการณ์แพ้ของทีมสุพรีมเขาเพราะทีมระดับแชมป์เขาเล่นเขาคอมเมนต์เราดีมากกว่าเรา แต่ตอนนี้เราเด็กเรา คือว่าตีแล้วไม่ผ่านบล็อกเขา ไม่กล้าทำตามที่เรา บอกไว้นะครับ นะ
พูดถึงแมตช์ต่อไปหน่อยครับ
มอง
แมตช์ต่อไปก็เจอขอนแก่นก็น่าจะ คิดว่าน่าจะดีกว่านี้จะดูให้ดีกว่านี้นะครับ ก็วันนี้ก็ เด็กเราตอนนี้เข้าไปก็น่าจะซิดหมดแล้วแต่ละคน เพราะว่าแมตช์แรกของเขานะครับวันนี้ครับ
มองว่าวันนี้น้องๆได้ประสบการณ์อะไรบ้างครับโค้ชครับ
วันนี้ได้มากเลยและเราก็มองเกมเห็นว่าเออตอนนี้เราจะต้องทำต้องทำยังไงต่อไปเราต้องทำไงเราต้องเอาตัวไหนเข้ามาทดแทนตัวไหน ก็เรามองเห็นว่าวันนี้เรา บอดตรงไหนอะไรตรงไหนแล้วบอลตอนนี้เราบอลเร็วเราไม่มี บอลเร็วตัวเซตไม่กล้าจ่าย นะไม่กล้าเล่นบอลเร็วกับเขาอะไรเขาเล่นเล่นบอลโครงสร้างอย่างเดียวก็เจอเขาบล็อกหมด เราที่เราซ้อมมาเด็กไม่กล้าเล่น นะกลัวเสีย ฮะเพราะว่าหนึ่งก็ว่าครั้งแรกของเขานะครับ
เหมือนวันนี้โค้ชใช้ผู้เล่นทุกคนเลยฮะเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็ลองลองทีมทุกคนเพราะว่าเราต้องลองเพราะเซฟเพราะแมตช์ต่อไปเราต้องกล้าแล้วว่าเราต้องใช้ตัวไหน วันนี้ให้รู้ว่าคนไหนกล้าเล่นบ้าง วันนี้ต้องใช้ทุกคนบอกแล้วว่าต้องใช้ทุกคนแสดงออกมาให้เห็นเราให้เห็นเราจะได้กล้าใช้ก็ได้นะครับ